ทุกวันนี้ประเทศไทยต้องเจอกับปัญหาขยะล้นเมือง ที่นับวันก็น่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ละปีจะมีขยะหลายๆล้านตันจนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะส่วนหนึ่งมาจากประชากรที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปริมาณขยะก็จะมากตามไปด้วย และแบบนี้เราจะจัดการขยะอย่างไรดีล่ะ ไม่ยากเลย มาดูการจัดการขยะของโรงเรียนวัดหนองบัวกันเลยค่ะ เราคัดแยกขยะออกเป็น4ประเภทดังนี้
ขยะอันตรายเป็นขยะที่ปนเปื้อนวัตถุอันตราย สารพิษอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น ถ่านไฟ หลอดไฟ แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง กระป๋องสเปรย์ ถังสี มีดโกน ขยะประเภทนี้ต้องนำไปใส่ถังขยะสีแดงเพื่อกำจัดอย่างถูกวิธีที่โรงกำจัดขยะ
ขยะทั่วไปเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือใช้เวลานานในการย่อยสลาย เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม ฟอยล์ ขยะประเภทนี้นำไปใส่ในถังขยะสีน้ำเงิน เพื่อนำไปฝังกลบอย่างถูกวิธี
ขยะรีไซเคิลคือของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ ยางรถยนต์ กระป๋อง ขยะประเภทนี้ต้องนำไปใส่ถังขยะสีเหลืองแล้วนำไปผ่านกระบวนการรีไซเคิล
ขยะย่อยสลายเป็นขยะเน่าเสียเร็ว เช่น เศษอาหาร เศษผัก ผลไม้ ซากสัตว์ ขยะประเภทนี้ต้องนำไปใส่ถังสีเขียว
นอกจากการคัดแยกขยะแล้ว ทางโรงเรียนวัดหนองบัว ยังยึดหลักการ 3R เพื่อลดการสร้างขยะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
Reduce ลดการใช้ทรัพยากรหรือใช้เท่าที่จำเป็น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น
ลดการใช้เชื้อเพลิง โดยการเลือกใช้รถจักรยาน
ลดการใช้พลังงาน โดยการปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งานแล้ว เลือกใช้วัสดุธรรมชาติแทนการใช้กล่องโฟมหรือพลาสติก เช่น ใช้ใบตองทำถ้วยใส่ขนมหรือแก้วจากกระบอกไม้ไผ่ เลือกใช้แก้วสแตนเลสแทนการใช้แก้วพลาสติก ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ ใช้กล่องข้าวใส่อาหารแทนการใช้กล่องโฟม Reuse ใช้ของที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น การใช้ดินสอให้หมดแท่ง รีไซเคิล คือการนำวัสดุต่างๆ อย่างเช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม มาแปรรูปโดยวิธีการต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น การทำกล่องดินสอจากขวดน้ำเหลือใช้ การทำว่าวจากหลอดเหลือใช้ และการทำกระเป๋าสานจากกล่องนมเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วิธีการลดและกำจัดขยะของโรงเรียนวัดหนองบัว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาร่วมใจลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก หันมาเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เฮ้